สวัสดีค่ะทุกคน เอแคลร์กำลังจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนเนี่ยก็รู้เนอะว่าดิฉันซื้อบ้านใหม่ ซึ่งมันก็มีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องซื้อบ้านใหม่ ทั้งๆที่เราอะรักบ้านหลังนี้มากๆเลย เพราะว่าเป็นบ้านที่เราอยู่มาตั้งแต่เกิดเนาะ เป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่สมัยที่พ่อยังอยู่ เป็นบ้านที่โอ้โหได้ข่าวว่ามันอยู่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลย คือเป็นบ้านเก่ามากๆเลยที่อยู่กันมานาน ก็ผูกพันกับบ้านหลังนี้มากๆ มันก็ค่อนข้างจะใจหายอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จะต้องย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ คลิปนี้เนี่ยเอแคลร์ทำขึ้นมาเพราะว่าเหมือนเป็นการทิ้งทวนแหละครั้งสุดท้ายของการที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตหลักในบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตแน่นอนเราก็ต้องไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ จริงๆเคยเล่าไปหลายรายการทีวีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากเล่าในช่องของตัวเองบ้างเนาะ เริ่มจากบ้านหลังนี้นะสมัยก่อนเนี่ย โอ้โหจำได้เลยว่าสมัยที่คุณพ่อยังอยู่เนี่ย คือเอแคลร์ไม่ใช่เด็กที่มีความลำบากอะไรเลยค่ะ ก็อยู่ในฐานะปานกลางถึงค่อนข้างมีด้วยซ้ำนะคะ เพราะในยุคนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าใครก็ตามที่บ้านน่ะมีคนทำงานชิปปิ้งในการท่าเรือเนี่ยโหหลังนั้นคือจะเป็นตัวท็อปมากเลย คือจะมีเงินมากๆ ซึ่งบ้านเอแคลร์เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น ก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ จนมีวันหนึ่งเนี่ยจำได้เลยช่วงประมาณอีกสองอาทิตย์ต้องสอบปลายภาคค่ะ ชั้นปหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าวันนั้นนะคะเป็นวันที่พ่อของเอแคลร์เนี่ยสิ้นใจ
มันเพิ่งได้แค่ปหนึ่งแล้วมั้ง พ่อมันก็เสียโอ้ยแม่นี่อึดอึดอัดใจน่าดูเลย กลัวไม่มีตังค์ส่งโอ้โหโคตรลำบากเลย
ทุกคนก็แบบไปร้องไห้กัน ภาพที่เราเห็นในเด็กในตอนเด็กนะ คือจำได้ว่าพ่อก็นอนนิ่ง เราเข้าใจว่าพ่อของเรานอนนิ่ง เราไม่รู้ว่าการเสียชีวิตคือการที่พ่อจะไม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากที่พ่อเราเสียชีวิตเนี่ย ฐานะทางบ้านเราก็แย่ลงเลย เพราะว่าพ่อเราอ่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวจริงๆอ่ะ คือหาเลี้ยงคนทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้
โหเป็นหนี้เขาไปทั่วไปหมดเลย ตรงไหนมีกู้แล้วก็เอาอีองอีอ้อนมีแล้วก็เอาบางทีส่งยังไม่หมดแล้วก็ไปไปกู้เขาใหม่
แล้วแม่ของเอแคลร์ด้วยความที่แบบไม่เคยทำงานเลยอ่ะ อยู่แต่บ้านเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาเป็นเสาหลักครอบครัวแทนโดยการไปสมัครเป็นสาวโรงงานตรงหน้าปากซอยบ้านนี้เองทุกคน ชีก็ต้องขยันให้มากที่สุดเพราะว่าโหตอนนั้นยังมีพี่ชาย พี่สาว แล้วก็เอแคลร์เองที่ยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำ โชคดีที่แบบพี่ชายอยู่ในช่วงของแบบปวชแล้วอ่ะมันก็ใกล้จบแล้วก็ยังโชคดีหน่อย แต่หนักเลยก็คือจะมีพี่สาวของเอแคลร์นะคะ แล้วก็ตัวเอแคลร์เอง ซึ่งเราสองคนเนี่ยเรียนโรงเรียนที่เป็นเอกชน เป็นโรงเรียนแคทอลิก ซึ่งแน่นอนแหละค่าเทอมค่อนข้างจะสูงกว่าโรงเรียนรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนวัดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่ก็ต้องหามาจ่ายค่าเทอมในแต่ละเทอม
ตอนแรกว่าจะเอาเขาออกจะเอาเขาออกสองคนนั่นแหละลูกไปไม่ไหวไงทีนี้ครูแดงอ่ะที่วันนั้นอ่ะที่เจอเขาอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอทุนให้เพราะไอ้นี่มันเรียนเก่งภาษาอังกฤษมันดีไงเดี๋ยวเขาจะพาไปขอทุนก็เลยได้ทุนมา
แล้วความเครียดครั้งใหญ่มันก็กลับมาอีกครั้งเพราะว่าช่วงป หก จำได้เลยค่ะว่าบ้านของดิฉันไฟไหม้ทั้งหลังหมดเกลี้ยงเลยเหตุการณ์ก็คือชลมุนมากๆเลยคือเอแคลร์ตื่นมาเนี่ยข้างตัวของเอแคลร์เนี่ยเปิดประตูออกไปก็คือไฟที่มันโหมเข้ามาแล้วอะก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีเวลาอะไรแม้แม้แต่จะหยิบกระเป๋าเงินของตัวเองไม่มีเวลาแม้แต่จะหยิบเสื้อผ้าที่เราใช้ในการนุ่งห่มอะไม่มีเลยปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เราคิดได้คือด้วยความที่เป็นเด็กรักเรียนใฝ่เรียนตั้งแต่เด็กอะเนาะจำได้ว่าอีกสองอาทิตย์เนี่ยมันต้องสอบปลายภาคและเราไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากหนังสือที่เราใช้ในการสอบเอแคลร์เลยตัดสินใจค่ะหยิบเก๊ะเอกสารทั้งหมดที่มีเพราะว่ามันจะมีหนังสือเรียนด้วยค่ะและวิ่งออกมาจากบ้านพอวิ่งปุ๊บทุกอย่างมันถล่มลงทันทีดีนะที่วิ่งออกมาทันดังนั้นสิ่งที่เราได้ออกมาคือเก๊ะเอกสารกับหนังสือเรียน มันเสียใจแบบเสียใจมากๆคือร้องไห้แบบสามวันติดจากที่พ่อเสียชีวิตนะคะจากที่เรามันลำบากอยู่แล้วอะเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะไม่ต้องนึกถึงอนาคตอะไรทั้งสิ้นเลยมันรู้แค่ว่าวันนี้กูลำบากมากกว่าเดิมแน่ๆหลายล้านเท่าเพราะเราเซตทุกอย่างให้มันเหลือศูนย์จริงๆอะคือมันไม่มีเลยอะซึ่งความเครียดหลังจากตรงนั้นน่ะคิดว่าความเครียดมันจบแล้วใช่ไหมความเครียดมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรารู้แค่ว่าเราต้องรีบสร้างบ้านเพราะว่าเราจะไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องรีบหาเงินกันพี่ชายก็ต้องรีบไปทำงานก็กู้เงินรอบทิศทางตอนนั้นคือจากที่บ้านเราแย่อยู่แล้วบ้านไฟไหม้ก็ถือว่าแย่หนักเข้าไปแล้วมันเป็นหนี้ก้อนใหญ่หลายแสนอีกก็แย่หนักเข้าไปอีกคือตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ม หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยจำได้เลยว่าเราเป็นคนไม่มีเงินเลยไม่มีเงินเลยอะเอแคลร์ต้องยอมเดินไปเรียนค่ะจากบ้านเนี่ยคือโชคดีหนึ่งที่เราว่าบ้านไปถึงโรงเรียนมัธยมเนี่ยเราก็ยังเรียนใกล้หน่อยยอมตื่นเช้าหน่อยกว่าปกติเพื่อจะต้องเดินไปเรียนก็เดินไปอย่างเงี้ยเดินไปเรียนเดินกลับทุกวันดังนั้นเนี่ยก็จะมีค่าไปกินที่โรงเรียนเนี่ยก็ประมาณวันละสี่สิบบาทก็คือข้าวเที่ยงกับค่าขนมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลำบากมากและภาพที่เราเห็นตอนเช้าอะสมมติว่าเรากำลังจะแต่งตัวเสร็จแล้วพ่อเอแคลร์กำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหมก็จะเห็นภาพแม่แบบวิ่งไปบ้านนู้นก่อนเออไปแล้วหรอไปแล้วหรอแป๊บนึงแป๊บนึงก็วิ่งไปบ้านนู้นแล้วไปยืมใครมาก็ไม่รู้กลับมาพร้อมกับเงินแบงค์ร้อยใบหนึ่ง ทอนมาด้วยนะลูกคือเป็นภาพอย่างนี้ทุกเช้าเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เอแคลร์เห็นจนจบม หกเลยอะ ทีนี้เนี่ยชีวิตวัยเรียนก็ happy ดีค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กกิจกรรมใช่ไหมเราก็จะมีพื้นฐานคือมีเพื่อนมีฝูงมีอาจารย์ที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งในช่วงของการสอบ admission ต่างๆเราก็รู้สึกว่าโอ้โหความเก่งระดับเราเนี่ย <laughs> ต้องติดรัฐบาลปังๆแน่ๆเลย สรุปคือไม่ติดแล้วแค่ก็ต้องหามหาลัยเรียนเพราะว่าเราไม่อยากซิ่วก็เลยต้องไปเข้ามอเอกชนซึ่งเรารู้แหละว่ามันต้องใช้เงินมากมหาศาลกี่เท่าของการเรียนมรัฐบาลอะเรารู้ดีแต่ว่าเอแคลร์เนี่ยเลือกมาแล้วว่าเอแคลร์อยากเรียนที่ไหนแล้วก็เอแคลร์อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทันทีในหัวเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องเข้ามอเอกชนเนี่ยตอนนั้นคือนั่งประชุมกันใหญ่มากจำได้ว่าเป็นภาพเดียวในหัวด้วยซ้ำมั้งที่คนที่บ้านทุกคนน่ะมานั่งจับเข่าคุยกันเหมือนในละครน่ะที่แบบนั่งหน้าเครียดแบบเป็นวงกลมอ่ะแบบเอาไงดีวะเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะไม่มีเงินกันเลยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะก็เลยหากู้ทุกช่องทางว่าแบบว่าเออที่ไหนพอจะมีให้เรายืมบ้างทั้งๆที่เรามีหนี้ก้อนใหญ่ของการสร้างบ้านหลังนี้อยู่แล้วอ่ะคือหนี้ยังท่วมหัวอยู่อ่ะคือตอนนั้นรู้สึกแค่อย่างเดียวว่าไม่ว่าจะต้องวิธีไหนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอแคลร์ต้องได้เรียนเราก็พยายามหาลู่ทางทั้งว่าไปทำงานห้างทำงานร้านกาแฟทำงานเป็นเด็กล้างจานบะหมี่หน้าปากซอยนะคะหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟหรือกระทั่งคนโบกธงคอนโดอ่ะตามสี่แยกอ่ะฉันยังเคยไปใส่โม่งโบกธงเลยคือทำทุกอย่างให้มันมีเงินไปเรียนไม่ได้ว่ามีเงินไปเรียนยันจบปีสี่ด้วยนะมีเงินแค่ไปสมัครเรียนวันนั้นนะยังไงขอให้มันได้เรียนก่อนอันนั้นคือสิ่งแรกที่ทางบ้านประชุมกันแล้วคิดว่าต้องทำให้ได้ ตอนนั้นคิดเลยนะว่าโอเคมหาลัยอ่ะอยู่รังสิตมันไกลมากๆเลยจากบ้านที่เราอยู่พระรามสี่เนี่ยงั้นโอเคตื่นแม่งแต่ตีสามแต่งตัวตีสี่ตีห้าออกจากบ้านนั่งรถเมล์จากนี่สี่ห้าต่อก็ช่างมันเพื่อให้ไปถึงรังสิตอันนั้นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราก็น่าจะทำได้จนถึงจบปีสี่ ก็ถึงวันที่เราได้ไปเรียนจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหได้แล้วได้เรียนแล้วกูได้เรียนสมใจแล้วภาพตอนนั้นน่ะขยันมากเลยนะตั้งตื่นตั้งแต่ตีห้าตื่นมาโขกหน้าทำผมตั้งแต่ตีห้าหกโมงแต่งตัวเสร็จปุ๊บก็จะพยายามหาข้าวที่บ้านกินค่ะอาจจะเป็นของเหลือจากเมื่อวานบ้างหรือว่าอาจจะเป็นกับข้าวง่ายๆร้านแถวบ้านยี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ซื้อก็กินแบบนั้นไปกินข้าวเสร็จปุ๊บก็รีบแต่งตัวจัดแจงใส่กระโปรงกระเป๋าหนังสงหนังสือเรียนให้เสร็จแล้วก็ทำการเดินจากบ้านไปขึ้นรถเพราะว่าจากบ้านเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเอแคลร์อยู่ลึกมากคือซอยที่เราอยู่อยู่ลึกดังนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถมีโบกรถข้างทางหรือไม่สามารถได้เลยก็ต้องเดินออกไปซึ่งมันไกลมากๆค่ะเดินออกไปปุ๊บแรกๆก็ขึ้นไปขึ้นรถเมล์ตาม step ที่เราวางแผนไว้แต่พอยุคหลังรู้สึกว่าโอ้โหรถเมล์ช้ามากแออัดมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตค่ะก็เลยทำการอัปเกรดตัวเองไปขึ้นรถไฟฟ้าโอ้โหกูเครียดหนักเลยคือคิดแล้วนะว่าถ้าจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยค่าอาหารกลางวันเนี่ยเราต้องหายไปเพราะว่าค่าข้าวทั้งหมดเนี่ยมันต้องหารมาให้กับรถไฟฟ้าก็ไม่รู้ทำยังไงกลัวกินข้าวไม่อิ่มเนาะเอาไงดีวะก็เลยตัดสินใจเดินจากบ้านไปขึ้น บี ที เอส อีกคือยอมเดินไกลกว่าเดิมอ่ะเพื่อไปขึ้น บี ที เอส จะได้หาเงินบางส่วนให้มันเจียดกลับไปที่ค่าข้าวกลางวันของดิฉันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ลำบากก็เดินไปค่ะก็เดินเดินไปไปขึ้นรถ บี ที เอส แล้วพอไปขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปต่อรถตู้ที่อนุสาวรีย์หัวใจตอนนั้นน่ะคิดทุกเช้าเลยวันไหนถ้ามีตังค์นะจะขึ้นแท็กซี่เลยตรงนั้นนะคือไม่ไหวเพราะว่ามันแบบคนมันเยอะต้องไปต่อแถวแล้วตอนเช้าคือแดดร้อนซึ่งมันลำบากมากๆเลยอะคือแบบเรามองเพื่อนแต่ละคนอะแต่ละคนคือเขาจะแบบเป็น feel แบบอุ้ยคุณพ่อคุณแม่มาส่งมีรถเอาผ่านมาเทียบข้างตึกคณะเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่มีอะเราแบบไปในสภาพที่เราเหงื่อแตกเหงื่อแตกทั้งตัวคือเราแบบเดินทางไกลมากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปได้ไปเรียนมองภาพกลับไปคือมันลำบากมากๆลำบากสุดๆแล้วก็เหนื่อยมากๆเหนื่อยจนกระทั่งแบบมีบางวันก็นั่งร้องไห้บนรถก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใครมองก็บอกว่าฝุ่นนี่ก็ acting ไปว่าเป็นฝุ่นแต่เราอะคือร้องไห้แบบน้อยใจแบบทำไมเราถึงไม่มีเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอบรรยากาศการเรียนมหาลัยเนี่ยก็รู้สึกว่า happy มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นชีวิตใหม่ที่หนึ่งเลยเนี่ยคือเราสามารถใช้ character ที่เรียกว่า เอแคลร์ คนนี้ได้ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งเลยคือได้เป็น เอแคลร์ เต็มตัวแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำเราคิดว่าโอ้โหเนี่ยแหละเป็นภาพที่ happy ที่เรารู้สึกว่าดีใจว่ะที่ได้มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะเราเข้าใจว่าการที่เราหาเงินก้อนใหญ่ที่เรายอมทำทุกอย่างมาเพื่อให้ได้เงินไปเรียนในเทอมนั้นเนี่ยมันจบแค่นั้นชีวิตมหาลัยไม่ได้จบนะคะเพราะมันต้องมีค่ากิจกรรมค่าโน่นค่านี่มันมีค่าหลายอย่างยิบย่อยที่ต้องจ่ายแบบเยอะมากๆอ่ะจน พอถึงช่วงหนึ่งร่างกายของคุณแม่ทรุด หนักจากการทำงานหนักมากๆไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลหลายเดือนมากๆคือที่บ้านเราอะสนับสนุนด้านการเรียนก็จริงนะแต่ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นด้วยความที่แบบมันใช้เงินจนแบบไม่เหลืออะไรแล้วอะมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่บังคับให้เราต้องออกจากการเรียนถ้าเราเรียนต่อไปอะแล้วเราจะเอาเงินจากไหนอะทำไมเราไม่เอาเวลาที่เราต้องไปนั่งเรียนในห้องเรียนอะไป หางานทำหรือทำอะไรมั้งให้มันได้ตังค์อะคือเรารู้สึกว่าความที่เรารักการเรียนมากๆเราหวงแหนการเรียนมากๆอะคือมันหายไปหมดจริงๆนะมันหายไปหมดเลยมันไม่เหลือเลยมันเหลือแค่ว่ากูต้องรอดแล้วชีวิตเนี้ยกูจะมานั่งเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วกูต้องไปหางานทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ในสังคมไทยมันก็ไม่ได้ง่ายค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มีใบปริญญาไปการันตีว่าเราเรียนจบมาว่าเราเก่งว่าเราอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาคิดใหม่ว่าโอเคงั้นต้องเรียนให้จบต้องเรียนให้ได้ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันตึงเครียดกันมากๆค่ะจนเกิดความเครียดขึ้นในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งจนในที่สุดเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าว่าจะไปหาเงินจากไหนมาเรียนแล้วอ่ะมันมันสุดทางแล้วจริงๆแม่ก็ทำงานพี่ชายก็ทำงานทุกคนทำงานกันหมดแล้วแต่มันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายในการเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบหยุดเรียนก่อนไหม
บอกหนูไม่ต้องเรียนหรอกหนูเราไม่มีปัญญาขนาดนั้นหรอกหนูดูเห็นสภาพโรงเรียนก็ไม่น่าจะให้เรียนแล้วหูยมันแพงมีแต่คนรวยๆเขาขับรถมากันงั้นแน่แล้วมันไปรถตู้ไปจะได้ถึงบ้านตั้งสามสี่ทุ่ม
แล้วเราแบบเสียใจมากอะซึ่งเราอะไม่ได้อยากหยุดเลยอะไม่ได้อยากหยุดเลยจริงๆไม่มีวินาทีไหนที่เราแบบอยากหยุดแล้วอะเพราะเรารู้สึกว่าการเรียนนี่แหละคือคีย์สำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตที่มันดีขึ้นอะ จนเอแคได้ไปรู้จักกับกยศซึ่งเอ้ยหรือว่าเนี่ยคือทางออกเราในฐานะที่เรารักเรียนมากเนี่ยก็ไม่ต้องหยุดเรียนสิถ้าเรามั่นใจว่าการศึกษามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เนี่ยก็อย่าหยุดเรียนเพราะว่าประเทศไทยยังมีกยศนะคะเพื่อใช้ในการยืมเรียนเพื่อการศึกษาซึ่งภาพจำของเอแคลร์เนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่ามันยุ่งยากมากๆเพราะว่าเราต้องกรอกเอกสารเนี่ยเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยนู้นนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็มีแอปพลิเคชันหรือว่ามีช่องทางในการสมัครหรือว่าลงทะเบียนผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเอแคลร์จึงกลายเป็นคนที่มีเงินมาพอสำหรับการที่จะจ่ายค่าเทอมแต่ละเทอมไม่พอนะยังมีเงินสำหรับการมาใช้จ่ายในแต่ละเดือนเพราะว่ากยศเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นสองก้อนก็จะมีเงินก้อนใหญ่สำหรับการจ่ายค่าเทอมค่ะแล้วก็มีเงินอีกก้อนนึงสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคือเขาจะให้ทั้งสองก้อนเลยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆแต่พอเอแคลร์เรียนจบมาแล้วเนี่ยหนี้ที่เรากู้ยืมมาทั้งหมดเนี่ย เงินที่เราต้องจ่ายเขาในแต่ละเดือนน่ะคือน้อยนิดมากๆผ่อนจ่ายเดือนละแค่แบบหลักพันแบบพันน้อยๆอ่ะซึ่งรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เอแคลร์ได้รับด้วยซ้ำคือเอแคลร์ได้รับโอกาสจากกยศให้มีชีวิตในมหาลัยได้ดำเนินต่อไปเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราถึงทางตันแล้วเนี่ยแล้วเอแคลร์ต้องหยุดเรียนจริงๆอ่ะเอแคลร์ไม่รู้เลยค่ะว่าชีวิตหลังจากนั้นของเอแคลร์เนี่ยเดินไปในทิศทางไหนอ่ะเอแคลร์ได้เรียนในคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษต่อเอแคลร์ได้ทำงานเกี่ยวกับในสิ่งที่เรารักเอแคลร์ได้พัฒนาชีวิตเอแคลร์ได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆเอแคลร์ได้พบเจอกับอาจารย์ดีๆรู้สึกว่าเนี่ยคือโอกาสสูงสุดในชีวิตที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบโชคดีเหลือเกินอ่ะที่ได้เรียนอ่ะซึ่งวันนี้หลายๆคนอาจจะมองนะคะว่าเอแคลร์เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเหลือเกินจากเด็กสลัมคนนึงก็อยากจะบอกนะคะว่าชีวิตของเอแคลร์เนี่ยมันลำบากมามากค่ะทุกคนแล้วก็สู้มาทุกอย่างจนกระทั่งเราได้รับโอกาสดีๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยโอกาสดีๆที่เราเคยได้รับในชีวิตทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะให้จำมันไว้ให้ดีแล้วนึกถึงคนถัดไปนึกถึงรุ่นถัดไปที่เขาต่อจากเราเนี่ยเขาอาจจะต้องการโอกาสแบบนั้นเหมือนที่เราได้รับก็ได้ซึ่งเอแคลร์เชื่อนะคะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าเอแคลร์หรือว่าเป็นอายุมากกว่าเอแคลร์ก็ตามเนี่ยก็เคยได้รับโอกาสดีๆจากกยศเช่นกันดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนี้อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะใครก็ตามที่เคยได้รับโอกาสดีๆจากกยศเนี่ยแล้วครบกำหนดชำระหนี้แล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้ไปชำระหนี้ด้วยเพราะว่ารุ่นน้องถัดๆไปจากเราเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสดีๆเหมือนกับที่เราได้รับค่ะส่วนน้องๆหนูๆนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหาแรงบันดาลใจเนาะแล้วชอบใช่ไหมก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงคนที่กู้กยศนะคะเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆอีกหลายๆรุ่นค่ะซึ่งตอนนี้นะคะใครที่ยังเป็นหนี้ของกยศอยู่เนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันใหม่ค่ะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่ากยศ Connect เป็นแอปพลิเคชันที่เช็คยอดง่ายจ่ายง่ายสุดๆค่ะตรวจสอบยอดหนี้ได้ง่ายค่ะได้ด้วยตนเองค่ะผ่านทางแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ